หากย้อนไปมองดู เมื่อครั้งวันวาน และมองชีวิตวันนั้นเป็นนกตัวหนึ่งที่เริ่มบิน เพียงอยากไปเจอขอบฟ้า มุ่งตรงไปตามที่เห็น แม้ยากเย็นยังไงเพียงไหน ไม่หวั่น ขอบฟ้ายังคงไกล ให้ฉันบินตาม และยังดูเหมือนไม่หวังจะพบในสิ่งที่ตั้งใจ เลยผ่านมาจนวันนี้ ก็ยังไปไม่ถึงไหน ยิ่งบินไปทำไมยิ่งไกล ทุกทุกที และแล้วฉันเองก็ได้รู้ความจริง ว่าสิ่งที่เคยตามไปสอหา มันเป็นแค่เพียงภาพลวงไม่อาจจะสัมผัส มันได้เลย
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีลูก
พอดีว่า หนึ่งไปเดินเล่นมานะคะแล้วก็เลยนึกถึงพ่อเลยแวะมาหา นี่เลย
โอ้
เค้กสำหรับพ่อค่ะหนึ่งซื้อมาฝาก
โห ขอบใจมากลูกไม่เห็นต้องลำบากมาถึงนี่เลย
นิดหน่อยนะคะ <laughs> ว่าแต่ว่าพ่อเป็นไงบ้างคะ
ก็เหมือนเดิม ชีวิตคนแก่มันจะมีอะไร
พ่อหนึ่งไม่แก่ซะหน่อย
แล้วลูกล่ะชีวิตแต่งงานเป็นไงบ้าง
ก็ ดีมั้งคะ
ทำไมพูดงั้นน่ะ
ก็ อยู่ที่นู่นนะพ่อ มีแต่คนจ้องจับผิดหนึ่งอะ หนึ่งอะเบื่อเบื่อ วันนี้นะคะออกมาข้างนอกเนี่ยก็ไม่รู้ว่า จะหาว่าหนึ่งไปทำอะไรอีกหรือเปล่าอะ แต่ช่างมันเถอะค่ะพ่อหนึ่งไม่แคร์หรอก
แค่หน่อยสิลูก พ่อไม่อยากลูกมีปัญหากับคนบ้านนั้นนะเดี๋ยวจะอยู่ลำบาก
ก็ หนึ่งไม่มีอะไรทำนี่ค่ะพ่อหนึ่งเบื่อ
ลองทำอาหารดูดีไหม เพราะว่าแต่ทศคงชื่นใจนะ
โหพ่อค่ะมันยากไปพ่อก็รู้ว่าหนึ่งไม่เข้าครัว
<laughs> สมัยนี้มันง่ายแล้วล่ะลูกลองดูในเว็บมันมีวิธีทำเยอะแยะใน YouTube อะไรพวกเนี้ย เชื่อพ่อสิดีกว่าอยู่เปล่าๆนะ
โอเคค่ะ ลองทำดูก็ได้
<laughs>
ว่าแต่เมื่อกี้พ่อคุยกับใครเหรอคะ
วันชาติเขาโทรมาชวนไปงานวันเกิดลูก
งานวันเกิดพี่ชาติ ไม่เห็นพี่ชาติเขาบอกหนึ่งเลยค่ะวันก่อนเพิ่งคุยกันเอง
นี่ หนึ่งสนิทกับคุณชาติถึงขนาดโทรคุยกันเป็นการส่วนตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ไม่ค่อยสนิทมากหรอกค่ะพ่อ นานๆคุยกันทีนะคะ
ดีแล้ว เพราะว่าพ่อไม่อยากให้สนิทกับวันชาติมากนักนะลูก
ค่ะพ่อบอกหนึ่งเป็น10 หนแล้วค่ะหนึ่งจำได้ค่ะ
โอเค
แล้ว หนึ่งต้องซื้อของขวัญอะไรให้เขาไหมคะ แก้ม
ค่ะ
ช่วยถือของหน่อย
ค่ะ
เร็ว โอ้ย
คุณหนึ่งจะทำอะไรคะเนี่ยซื้อของมาเต็มเลยแก้มนึกว่าคุณหนึ่งไปแค่หน้าปากซอยซะอีกอะค่ะ
ฉันจะทำกับข้าว
ทำกับข้าว ทำกับข้าว
สปาเกตตี้ขี้เมา น้ำมันหอย อันนี้น้ำมันหอยปะ พริก ยังไม่ได้สับ อันไหนอะ ใบโหระพา
อ๋อแป๊บหนึ่งนะคะคุณหนึ่ง
แล้วแก้วมาใส่รวมกันทำไมอะฮะ
แป๊บหนึ่งค่ะใจเย็นๆค่ะ
ซื้อแค่ใบโหระพา
ถอยหน่อยค่ะคุณหนึ่ง ฝา เดี๋ยวนะคะ
เฮ้ย
จุ๊บ พริกยักษ์
เฮ้ย
อะไรเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะใบโหระพา
มันสกปรกเอาลงไปเก็บเอาถังขยะลงไปเก็บ
เฮ้ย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  วันนี้ไปไหนวะ ทำไมต้องเอาชุดมาเปลี่ยนด้วย
ก็กูอยากหล่อไม่ได้หรอ
อ่านั่นน่ะนัดสาวไว้อะดิ
เดี๋ยวกูไปละ เจอกัน
เอาเงี้ย เออเจอกันเว้ยโชคดีขอให้ได้ขอให้โดนนะเว้ย
เอามา ขึ้นมาเกือบละเอียดแล้ว บอกให้กระเทียมสับไง ก็ต้องสับสิมีแล้วนี่ เฮ้ยมันเกือบจะละเอียดแล้วเห็นเปล่า
ครับ
น้องโจหรือเปล่าคะ
ครับ
พี่จูดี้ไงที่เรานัดกันไว้ไงคะ
อ๋อ ครับผม พี่จูดี้ตัวจริงนี่ สวยกว่าในรูปอีกนะครับ
อืม ปากหวานเหมือนกันนะเราเนี่ย อืมไม่ชอบที่คนเยอะๆใช่ไหมจ๊ะ
นิดนึงครับ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปดูหนังกัน ไป
ได้ครับ
น้ำเดือดแล้ว
ไหม
เออเดี๋ยว
ระวังร้อนนะคะคุณหนึ่ง
นี่ ฉันรู้ฉันเคยดูมาวิธีการเทสเส้น ต้องดีด
หิวแล้วค่ะคุณหนึ่ง
อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ ร้อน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 
โอ้ยโอ้ยร้อนค่ะคุณหนึ่งร้อน
ดีด ติด
อุ้ยคุณหนึ่ง โอ้ยติดแล้วค่ะคุณหนึ่ง
อันนี้ยังใช้ไม่ได้อ่ะ
นี่ ตามกันเลยด้วยพริก
อะไรดีคะ
หมู เตรียมความพร้อม
โอ้ย
แก้ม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 ไปจับกระทะเร็ว
คะ จับกระทะ
ไปจับถือไว้เร็วเดี๋ยวมัน
ไปทางไหน
มุดไป จับไว้
เอาไงคะ
สอง
โอ๊ย
พลิกมืออย่างนี้
อ๋อ ค่ะอู้คุณหนึ่งมันหกหมดแล้วอะค่ะ
สองคนคนคน
คน
คน สงสัยก็ต้องใส่หมดเลย
โอ้โหมันไม่เค็มไปเหรอคะ
แล้วก็
ค่ะ
พี่ทศ
หืม
หิวไหมคะ
ทำไมหรอ
หิวไหมล่ะ
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็ หนึ่งทำอาหารไว้ให้พี่ทศค่ะ
หนึ่งทำอาหาร จริงไหมเนี่ย
จริงสิ
หนึ่งทำอาหารจริงๆเหรอไหนดูมือสิดูสิ
ดูทำไมเรา ชิมไหม
แน่นอนอยู่แล้วสิ กอดหน่อยทำอาหารด้วยเก่งจริงเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองชิมนะ
แน่นอนไปไปกินกัน
นี่เลยค่ะสปาเกตตี้ผัดขี้เมา หนึ่งทำครั้งแรกเลยนะคะ
โอ
พี่ทศลองชิมหน่อยสิ
้ อืมหอมจังเลยอ่ะหนึ่ง
หน้าตาดูดีไหมคะ
อืมแพ้หน้าตาหนึ่งนิดนึงแต่ เห็นแล้วต้อง
อร่อยแน่ๆ
แน่นอน
เป็นไงคะ ที่สุด
อืม
อร่อยปะคะ
อืมอร่อยมาก
จริงอ่ะ
อือหือ
งั้นกินอีก
อือหือ อร่อยมากเลยอืม
อร่อยใช่ปะคะ
อือหือ
งั้นกินอีก
อืม
เดี๋ยวเผื่อเลอะเดี๋ยวเผื่อเลอะงั้นกินอีกเร็ว
อือหือ
หนึ่งอุตส่าห์ตั้งใจทำนะคะ
อืมเก่งมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ ช่วยไหม
อืม
ไม่ คือจะช่วยตัก
อืมอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ตักเองนะ
ไม่เป็นไรหนึ่งช่วย
อืมไม่เป็นไรจ้ะ
พี่ทศ
เดี๋ยวพี่จัดการเอง เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ อืม
อร่อยแน่ใช่ไหมคะ
อือหือ
อร่อยจริงแน่ๆนะคะ
อร่อยมากๆเลย หนึ่งเก่งมากๆเลยนะ
ขอบคุณงั้นหนึ่งลองชิมนะ
อืมอย่า
ไม่ก็พี่ทศบอกอร่อยไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้ อืม
เดี๋
เดี๋ยวพี่ไม่อิ่มนี่พี่หิวมากเลย
ยว พี่ทศ เอ้า
เดี๋ยวพี่ไม่อิ่ม
เดี๋ยวก่อน ก็พี่ทศบอกอร่อยไม่ใช่เหรอคะอร่อยก็ต้องแบ่งให้หนึ่งชิมด้วย
ไม่ได้นี่หมูสับเป็นจานแรกพี่อยากกินให้หมดเลยคนเดียวเนี่ย
พี่ทศขอชิมหน่อยนึง ก็พี่ทศบอกว่าอร่อยไม่ใช่เหรอคะขอหนึ่งชิมแป๊บนึง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
พี่ทศ กินไปได้มึงเนี่ย
น้ำน้ำน้ำ อืม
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 ไม่เห็นอร่อยเลยอะ
อร่อยแล้ว
พี่ทศกินไปได้ไงอะ
อร่อยมากสำหรับพี่อร่อยมากเลย
ไม่อร่อยเลยมันเผ็ดด้วยพี่ทศ
อืมไม่เป็นไรนะมันเป็นจานแรกของหนึ่งนี่ใช่ไหมหืม จานแรกเป็นอย่างนี้ก็โอเคแล้วถือว่าดีมากแล้ว
โอ้ ไม่เอาพี่ทศไม่ต้องกินแล้วไม่ต้องกินแล้ว
ไม่ได้นะ
ไม่ต้องกินแล้วค่ะพอแล้วเก็บเลย
ไม่ได้ ไม่ได้เลยหนึ่งห้ามเก็บอันนี้เด็ดขาด
ไม่เอาแล้วพี่ทศไม่เอาไม่เอา
พี่ขอกินให้หมด หนึ่งอุตส่าห์ทำมานะเป็นจานแรกใช่ไหม เดี๋ยวพี่กินให้ นี่ อืม อืม อืม
โอ้ย ไม่อร่อยก็ไม่ต้องฝืนกินก็ได้นะ
อืมมันอร่อยมากสำหรับพี่นะ อืมมีความสุขที่สุดเลยอ่ะ
เหรอ
พี่บอกแล้วว่าทางบ้านน่ะมาดูไซอิ๋วเรื่องเดียวกับเราเลยชอบไหมคะ
ชอบครับ
เดี๋ยวเรา ไปฟังเพลงกันต่อไหม
ได้ครับ
เนอะพี่ชอบฟังเพลงเราชอบแถวไหนทองหล่อเอกมัยหรือว่า
ที่ไหนเดียว
RCA ดีจ๊ะ
ได้หมดเลยครับ
จริงหรือเปล่าโอ้ยคอยดูกับพี่เลยนะเดี๋ยววันหลังพี่ชวนไปร้องเพลงคาราโอเกะดีไหมแต่วันนี้เราไปฟังเพลงกันก่อนเนาะ
ได้ครับ
หิวไหมอ่ะ
อ๋อหิวครับ
เออเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันด้วยนะ
ได้ครับไปเลยไหมครับ
โอเคค่ะไปฟังเพลงแล้วก็ไปทานข้าวกันต่อเนาะ
ได้ ครับ
เดี๋ยวพี่ต้องไปพบลูกค้าแล้วนะ ขอบคุณโจมากเลยนะที่ออกมาเป็นเพื่อนพี่วันนี้ เป็น3 ชั่วโมงที่พี่มีความสุขที่สุดเลยจ้ะ
เหมือนกันครับ
ไว้วันหลังออกมากับพี่อีกนะ
ครับ
น่ารักที่สุด อ่ะ นี่จ้ะ
ขอบคุณมากมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ นี่ค่ารถจ้ะ
โอ้ ขอบคุณอีกรอบนะครับ
ไม่เป็นไรครับ วันหลังเจอกันนะจ๊ะวันนี้พี่ไปก่อนบ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ
บ้านดีๆนะ
อืม
โอ้ย น้ำไหม โอ้ย
อ่า อืม
ไหวไหม ขอบคุณนะคะพี่ทศ
อืมขอบคุณพี่ทำไมล่ะพี่หนึ่งของขอบคุณหนึ่งอะฮะ อุตส่าห์ทำกับข้าวพี่ทานอันนี้
แต่มันไม่อร่อยนี่
มันอร่อยแล้วนะสำหรับจานแรกของหนึ่งอะ มันอร่อยมากสำหรับพี่เลยนะ
งั้นวันหลังทำให้กินใหม่นะ <laughs> ไม่ตอบ
พี่จะรอทานเลยพี่เชื่อว่าจานต่อไปเนี่ยต้องอร่อยกว่านี้แน่นอน เก่งที่สุดเลย
ขอบคุณนะคะ
อ่า
ถอนหายใจทำไมกินน้ำอีกปะคะ
ขอบคุณมากนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปไหนคะ
เอาจานไปเก็บจ้ะ
ไม่เป็นไรไว้เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้แก้มมาเก็บ
เฮ้ยไม่เป็นไรแค่นี้เองพี่เก็บเองได้เนาะ
ไม่เป็นไรพี่ทศคะจ้างแก้มมาแล้วต้องใช้แก้มให้คุ้มนะคะไว้นี่เลยพี่ทศ จะเก็บไปทำไมไม่ต้องเก็บ
โอ้นี่พี่อิ่มมากขอพี่เดินเล่นนิดนึงป่ะ
พี่ทศจะเดินทำไมเดี๋ยวพี่ทศเดี๋ยวไปเดินในสวนก็ได้
ไปเองได้ ก็นี่ไงก็เดินไปก็เลยเดี๋ยวเดินไปที่สวนต่อ
ไม่ต้องขึ้นมา ไม่เอา
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวพี่ไป
พี่ทศ
ไม่เป็นไรแค่นี้เองพี่ไปแล้ว
พี่ทศเดี๋ยว พี่ทศโอ๊ย หนึ่งบอกว่าไม่ต้องขึ้นมาพี่ทศ
หนึ่ง เดี๋ยว
ก็บอกแล้วไงว่าให้แก้มจัดการดีกว่า
หนึ่งนี่ หนึ่งทำกับข้าวหรือทำสงครามเนี่ย
หนึ่งทำไม่เป็นนี่ ได้แค่นี้ก็บุญแล้ว
หนึ่งครับเดี๋ยววันเสาร์นี้เนี่ยพี่ต้องไปประชุมแทนแม่ที่ภูเก็ตอาจารย์
คะ เหรอคะ
หนึ่งอยากไปด้วยกันไหม นี่ถ้าเกิดหนึ่งไปด้วยเนี่ย พี่จะได้ลางานเพิ่มไปด้วยเลยดีไหมจ๊ะ
แล้ว ฮันนีมูนของเราอะคะ
คือช่วงนี้โรงงานกำลังเพิ่มยอดส่งออกอะหนึ่ง ถ้าจะให้พี่ลาไปไหนยาวๆเนี่ยมันคงลำบากเลยอะ ยังไงก็ต้องรอให้มันผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนนะจ๊ะ หนึ่งครับ ก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศไงจ๊ะดีไหม นี่ถ้าเกิดหนึ่งไปด้วยเนี่ยนะ พี่จะจองโรงแรมที่มีห้องที่วิวสวยที่สุดเลย มองไปแล้วเห็นหาดทรายขาวๆทะเลสวยๆ นะ แล้วยังมีอาหารทะเลที่หนึ่งชอบด้วยนะครับดีไหม หืม
โอเค ไปก็ได้
อืม
แต่ว่าหนึ่งบอกก่อนเลยนะคะ นี่ไม่ใช่ฮันนีมูน หนึ่งจะไปฮันนีมูนที่ยุโรปเท่านั้น
ครับคนสวย
น่ารักที่สุด
สอง
มีอะไรอะพ่อ ผมกำลังจะไปเรียน
อ้าวไม่กินอะไรก่อนนะ
ไม่อะพ่อ รีบ ช่วงนี้ใกล้สอบ
เออ
สอง ทำไมไม่รับโทรศัพท์
ก็ช่วงนี้สอบอะยุ่งๆเลยลืมโทรกลับ
คนอย่างสองเนี่ยนะตั้งใจสอบด้วยเหรอ
มันก็ต้องมีบ้างปะวะ
แน่ใจนะ ว่าไม่ใช่เพราะเรื่องเงินอะ
แล้วแต่จะคิดละกัน
สอง เย็นนี้ว่างไหม
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ว่าง ช่วงนี้ติดสอบ
สองอย่ามาโกหกได้ปะ ซีรู้ว่าสองไม่ได้ตั้งใจสอบหรอก
นี่จะบอกอะไรให้นะ ตั้งแต่พี่หนึ่งแต่งงานไปอ่ะ พ่อก็มาเข้มงวดเรื่องเรียน แถมถ้าเทอมนี้เรียนไม่ได้เกรด3พ่อก็จะลดค่าขนม ของที่เคยอยากได้ก็ไม่มีใครมาซื้อให้ ก็ต้องพึ่งเงินจากพ่อเนี่ยแหละ
สองก็รอก่อนดีก็ตอนนี้แม่เข้มงวดอยู่อะสอง วันนี้ว่างไหม
ไม่รู้ ดูก่อน
ใช่น้องโจหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่ครับ พี่แอนใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าแหมน้องโจตัวจริงเนี่ยน่ารักกว่าในรูปอีกนะคะ
พี่แอนก็เหมือนกันครับ
และแล้วฉันเองก็ได้รู้ความจริง